นี่พี่ แน่ใจนะว่าไปถูกทางแล้วน่ะมันจะมีสมบัติอยู่ที่หน้าขนลุกแบบนี้จริงๆเหรอ
ตามแผนที่ขุมทรัพย์ของพี่บาเหรอเราแค่เดินตามทางไปก็ไม่มีปัญหานี่
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ได้ยินไหมอะ อะไรอะ
อย่าปอดแหกนะเลิกคิดแล้วไปกันได้แล้ว
ว้า ฮะ
เธอเป็นใครอะ
แล้วเข้าทำอะไรสักทีสิ หยินอย่างนั้นมีกฎเกณฑ์โชคชะตาไม่แน่นอน ผีเสื้อตัวนี้จะนำทางแก่เธอเอง ไอ้หยา มีแต่พวกไม่ได้เรื่องเลย พวกฟาทุยเหรอไม่อยากเล่นด้วยหรอกนะฉันคงต้องเป็นคนไล่พวกคุณออกไปเองสินะ ซอมบี้ละตัวน่ากลัวไหมล่ะ ไปดีมาดีนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไปดีกว่าโอ้ย
ไว้เจอกันนะ แบ้